ขี้หน้าบ้านเขา ใครขี้หน้าบ้านเขา ฮะ ถามว่าใครขี้หน้าบ้านเขา กินไหม กินเปล่า กินไหม ถามว่ากินไหม กินเปล่า กินไหม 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 เอาแค่ได้ยินเสียงฝีเท้าก็ร้องแล้วอ่ะ ดู เอาแค่ได้ยินเสียงฝีเท้าอ่ะ นี่ไปไหนไม่ได้เดี๋ยวรถ อันนี้นี่อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่ สองซองนะคะเนี่ยจะหมดอยู่แล้วเนี่ยที่คุณเอกสิทธิ์ให้มาเนี่ย <laughs> มันขยันกินกันจริงๆ ป่านี้นางนภารอแล้วเมื่อเช้าแม่อ้อมก็ให้ไปแล้วนะนางนภาอาหารเปียกเนี่ย บอกให้แม่อ้อมเหยียบนะ แล้วมาอึหน้าบ้านเขาเนี่ยทำไมไม่อึให้มันดีๆเนี่ยฮะ แม่ดูที่เนี่ยลงไปคุกฝุ่นนะตัวเลอะหมดเลย ตัวแสบนี่ อย่างว่าวันนั้นเมื่อวานนี้ตามก็ต้องอุ้มไปส่งที่บ้านยาย นางตัวดีมานั่งรออีกแล้วค่ะเย็นเช้าเย็นเลยเนี่ยมันเนี่ยจะกินแต่อาหารเปียก ฮะ เกเรมาแล้ว ดูนางนภามานั่งนี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ หลบค่ะ หลบค่ะ เดี๋ยวต้องไปย่างเขาเดี๋ยวมาเอาตรงนี้ ดูความแสบของมันดูมือเท้ามันสิคะ เนี่ยเมื่อกี้มันยังจะมาเกเรนางนภานะมีการเขี่ยถ้วยอาหารด้วยนะ ความเกเรของมันเนี่ย อันนี้ไอ้สีทองกับ นางแขไข่ไม่รู้อยู่ไหนถ้าไอ้ตัวนี้อยู่ไอ้สองตัวนั้นจะไม่เข้ามา มันอยู่กับนางนภาได้ นี่ค่ะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันก็เป็นวิถีของมันนะเนาะที่มันมีเกเรบ้างอะไรบ้างเป็นของธรรมดา ขนาดแมวที่อยู่ที่บ้านก็ยังทะเลาะกันเลยนะภาษาอะไรกับพวกมันที่อยู่ข้างนอกอะเนาะ เดี๋ยวแม่อ้อมกลับแล้วล่ะค่ะจะไปดูไอ้ดำเล็กกันหน่อยนึงว่าตอนนี้มันเป็นก้องแง่งก้องแง่งอยู่ตรงไหนละนางนภาก็ปล่อยให้มันกินไป แม่อ้อมค่อยมาเก็บล้างทีหลัง เรียบร้อยค่ะ อยู่ข้างใน แล้วทำไมไม่กลับบ้าน ฮะ ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องกินอิ่มแล้วเนี่ย ฮะ มานั่งเดี๋ยวตูดก็เป็นแผลอีกหรอก หืไม่ใช่แม่มันนะคะตัวเนี้ย เอาเข้าไปดูสิคะคุกอย่างนี้เลย <laughs> จะมาคุกฝุ่นทำไมเนี่ยฮะ คุกทำไมฝุ่นเนี่ยมาคุกทำไมฝุ่นเนี่ย คุกทำไม ฮะ ถามว่าคุกทำไมฝุ่นเนี่ยฮะ อิ่มแล้วแหละสองซองเนี่ยสองตัวเนี่ยฮะ ดูทำไปอยู่กับตานู่นเดี๋ยวอุ้มไปให้ตา ไม่ให้อยู่ตรงนี้หรอก อยู่กับตาอย่าออกไปนะรถเยอะนะกินอิ่มแล้ว เข้าใจไหม อย่าออกไปนะ อย่าตามออกไปนะบอกก่อนนะส่งแล้ววิ่งออกมาอีกดูแล้วรถมันก็วิ่งกันเร็วๆแม่แต่มันก็ฉลาดแล้วค่ะเพราะมันก็อยู่มาจนโตขนาดนี้แหละ หรือว่าแม่อ้อมเดินมันจะตามไหม ไม่ตาม